สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Mount & Blade Bannerlord สำหรับวันนี้จะมีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบให้กับทหารภายใต้กองธงนะฮะ นั่นคือกำลังจะมี expansion ใหม่ เนื้อหาใหม่ เนื้อเรื่องแบบใหม่ แผนที่แบบใหม่ มาให้เราได้สัมผัสกันนะฮะ ซึ่งจริงๆสิ่งนี้ถือว่ามันเซอร์ไพรส์ผมมากนะครับ เพราะช่วงนี้ผมกำลังมองหา mod ใหม่ๆกับ gameplay แบบใหม่อยู่เลยว่า เราจะเอาอะไรมาเริ่มในซีซั่น4ต่อดี แต่แล้วสิ่งนี้ก็ประกาศขึ้นมานะครับ ผมนี่แบบตื่นเต้นยิ้มกรุ้มกริ่มยิ้มมุมปากขึ้นมาเลยนะว่าทำไมมาถูกช่วงเวลาเหลือเกินวะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้แม้ว่าเกมจะไม่ได้บอกราคาในการวางขายเท่าไหร่นะครับ แต่ก็บอกวันที่วางจำหน่ายวันที่ 17 มิถุนายนปีนี้ครับผม โอเคคุณผู้ชมฮะ เพื่อกระตุ้นความใคร่ในการอยากเล่นของเราเนี่ย เรามาดูวิดีโอตัวอย่างของโพสต์ Steam ดีกว่าว่าเขาได้เกริ่นอะไรไปบ้างจากวิดีโอตัวอย่างนี้นะฮะ มาดูครับพร้อมกันเลย อยากเห็นเหมือนกันนะ ก็ถ้าคุณผู้ชมสังเกตเนี่ยจะรู้เลยว่าเสียงผมกระเส่ามากนะครับ เพราะว่าตื่นเต้น <laughs> นี่คือเกมที่เราตามอยู่ฮะ พอมีเนื้อหาใหม่ออกมาเราก็อยากจะดื่มด่ำไปกับมันนะครับ เริ่มขึ้นแล้ว คือเอาจริงก็ต้องบอกเลยว่าเป็น2 นาทีที่ระอุเดือดมากๆนะฮะแม่น้ำหรือว่ามหาสมุทรถ้าสามารถเหือดแห้งจากสงครามนี้ได้เนี่ยคงจะเหือดแห้งโชว์คนดูไปแล้วนะคือมันเดือดจริงๆอะนะแต่จริงๆก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า Naval Battle ไม่ใช่ครั้งแรกของตระกูลเกม Mount & Blade นะครับเพราะว่านี่คือครั้งที่2นะครั้งแรกคือในภาคของ Warband ใน DLC ที่มีชื่อว่า Viking Conquest นะหากจำกันได้ก็เป็นการรบทางเรือเหมือนกันนะฮะแต่นี่เนี่ยภาคนี้มันมีความว้าวซ่าตรงที่ว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองใช่ไหมโดยเฉพาะเรื่องของเรือเนี่ยอันนี้คือประหลาดใจจริงนะฮะอย่างฝ่ายอัสไลก็จะเป็นเรือคล้ายๆกับพวกอาราเบียนโบราณครับที่มันจะหน้าแหลมก้นกระดกหน่อยใช่ไหมแล้วก็เรือฝ่ายมองโกหรือว่าคูไซเนี่ยยังหลุดมาจากในช่วงของยุคกุ๊บไลข่านยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะก็จะมีความเป็นตะวันตกเนี่ยผสมเข้ามาหน่อยเรื่องของใบเรือนะครับผมเรือสเตอร์เจียกับเบทานีเนี่ยอันนี้คือไวกิ้งจ๋ามาเลยเรือสแน็คจานะฮะตอนเปิดคลิปเนี่ยโอ้โห แต่มันดูขลังเหลือเกินวะเนี่ยแถมมีแม่ทัพด้วยนะครับไม่พอนะยังมีเรือของ Empire อีก Empire เนี่ยเดาไม่ยากเลยครับมันคือเรืออะไรมันคือเรือ quinquereme ของโรมันหรือว่ากรีกกันเองนะฮะสุดท้ายคือเรือของเหล่าอัศวินครับอัศวินแห่งวารันเดียแวบแรกที่มองเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกับเรือกาเลียนยังไงอย่างนั้นเลยนะถ้ามีปืนใหญ่กระหนาบซ้ายขวาเนี่ยเราสามารถ roleplay เป็นโจรสลัดได้เหมือนกันนะครับมันเหมือนกับเรือที่เราให้เราไปเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่อยู่เพื่อออกปล้นนะเพราะเกมนี้มีระบบปล้นด้วย <laughs> ทรงมันคล้ายๆกันนะแต่ที่มันเจ๋งพอกับเรือก็คือเรื่องของแผนที่ใหม่ฮะเอ้ยไม่สิที่ถูกอาจต้องพูดว่าขยายแผนที่ใหม่ครับเพราะฉากนี้บอกหลายอย่างมากนะฮะเริ่มจากเหมือนจะเป็นเกาะใหม่ก่อนครับบรรยากาศใหม่ๆเป็น faction ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยเสื้อเกาะก็แตกต่างไปด้วยเห็นป่ะจู่ๆก็มีเกาะอะไรไม่รู้งอกขึ้นมาเฉยฮะซึ่งแผนที่เก่าจะไม่มีนะครับซึ่งเกาะนี้ครบวงจรมากมีเมืองใหญ่มีปราสาทมีหมู่บ้านเหมาะในการปกครองอย่างโดดเดี่ยวใครที่เป็นสายสร้างอาณาจักรเองเนี่ยก็เกาะนี้เหมาะในการเริ่มต้นเหลือเกินนะฮะแล้วก็จะค่อยๆซูมเอาออกมาเพื่อบอกว่าตำแหน่งของเกาะนี้ตั้งอยู่ตรงจุดไหนของแผนที่ก็ไม่ได้ไกลจากเกาะหลักเท่าไหร่นี่หว่าก็มั้งนะน่าจะไม่ได้ไกลนะ <laughs> เกาะหลักตรงกลางจอนะครับนั่นคือเบทาเนียซ้ายมือจอจะเป็นอาณาเขตของวันเดียขวามือจอจะเป็นสเตอร์เจียแล้วก็ Empire ส่วนขวามือบนเนี่ยถัดขึ้นไปอีกอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะฮะของเก่าเนี่ยมันคือแผนที่ร้างรกร้างไม่มีใครอยู่อาศัยได้แต่ expansion ใหม่นี่ไม่แน่ว่ามันอาจจะมีอารยธรรมบางอย่างไปตั้งอาศัยอยู่ก็ได้เหมือนกันฮะมันกระตุ้นความใคร่รู้อยากสำรวจเราครับเดี๋ยวพอเกมเปิดนะเราค่อยไปเดินเรือเช็คด้วยกันครับส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนเกี่ยวกับคอนเทนต์เกมนะครับว่าจะเพิ่มอะไรมาบ้างเกริ่นคร่าวๆนะครับว่าล่องเรือในทะเลอันกว้างใหญ่นำกองเรือทรงพลังของคุณสร้างตำนานใน War Sails นี้ส่วนขยายหรือ expansion เสริมเนี่ยสำหรับผู้เล่นเดี่ยวใน Single Player Bannerlord 2 ครับนำสงครามทางเรือมาสู่ Bannerlord เป็นครั้งแรกใน War Sails นี้ช่วยคุณสามารถเล่นเป็นผู้บัญชาการเรือรบอันทรงพลังได้เข้าร่วมการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ทางทะเลพิชิตและยึดครองครับนี่คือการเกริ่นเกี่ยวกับ DLC ตั้งต้นนะฮะแล้วก็จะมีเจอกับ The North ครับเป็นเหมือน faction ใหม่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไวกิ้งตายเพื่อวาฮาร่าสู้เพื่อวาฮาร่าเมื่อตายในสงครามครับจะมีวาคิลี่รับไปสู่ห้องโถงแห่งวาฮาร่าโคเท วางทางของคุณไปสู่อาณาจักรแดนเหนือ Northern Empire บ้านเกิดชาวเหนือผู้กล้าหาญตำนานกะลาสีปรมาจารย์เรื่องของศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดสำรวจแผ่นดินใหม่ๆครับมีเทือกเขาสูงที่ทุ่งกว้างแบบไทก้าและเขตหนาวเย็นสไตล์ฟจอร์ฮะจะมีเรื่องของบ้านเรือนเนี่ยหรือว่าหมู่บ้านกระจัดกระจายเหมือนเรือในมหาสมุทรเลยครับนักผจญภัยผู้กล้าหาญอาจจะมีการเปิดการค้ากับเขาก็ได้หรือจะเป็นเกณฑ์ทหารของเขาเนี่ยมาร่วมกองทัพก็ได้เหมือนกันนะครับหรือไม่ก็ท้าทายการปกครองของพวกเขาก็ได้นี่หว่า คุณสามารถที่จะเข้าร่วมกับแดนเหนือได้ หรือว่าจะอยู่อีกด้านหนึ่งครับ นั่นคือไปปล้นทรัพย์สมบัติของพวกเขา คุณจะเลือกแบบไหน ส่วนตัวผมเนี่ยต้องบอกเลยว่า ถ้าแข็งแกร่งเราเข้าร่วมถ้าอ่อนแอเราถล่มครับ <laughs> เลวร้ายมากนะเด็กๆก็ต้องดูหน้างานอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างใน gameplay ของจริงนะครับ อันนี้ Master Naval Warfare ครับ War Sails นำเสนอระบบสงครามทะเลที่ไม่เหมือนใครครับ แล้วก็สมจริงมากด้วย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากสงครามในยุคกลางนะฮะ มีระบบลมและก็น้ำที่สมจริงมาก การต่อสู้เรือต่อเรือที่คุณจะสามารถขึ้นเรือศัตรูได้จากหลาย ๆ จุดครับ การพุ่งชนเรือหรือแม้กระทั่งการยิงเรือจากระยะไกลก็ได้เหมือนกันด้วย กัปตันครับก็ต้องหาโอกาสในการประจำการบนเรือ และก็เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีที่จะเข้ามานะฮะ สร้างป้อมลอยน้ำก็ได้ หรือเสี่ยงที่จะตรึงศัตรูเอาไว้ แล้วก็ทำให้พันธมิตรรอบข้างเนี่ยได้เปรียบเรื่องของด้านอื่นๆในการรบนะครับ พวกเขาอาจจะมีการพุ่งชนเรือศัตรูก็ได้เพื่อให้จมนะ หรือโยนคนออกจากเรือก็ได้ทำลายไม้พายเรือทำลายการลอยตัวลูกศรจากบาริต้า สามารถยิงเจาะใบเรือได้ครับทำให้การเคลื่อนที่ลดลงอีกด้วย ก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้เพียงแค่ทหารฟาดฟันกันนะฮะ สามารถใช้อุปกรณ์บนเรือได้เหมือนกัน หัวข้อต่อมาครับเรื่องของสำรวจว่ะในโลกใหม่ DLC แห่งนี้ คาราเดียถูกออกแบบใหม่โดยเฉพาะเรื่องของแดนเหนือเป็นหลักเลย มีการสร้างหมู่บ้านบนเกาะนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของชายฝั่งแม่น้ำทะเลมหาสมุทรเปิดนะฮะ ระบบสภาพอากาศแบบ dynamic นะ มีการปรับปรุงเรื่องของตัวพายุแล้วก็ลมแห่งการค้าครับ เรือก็จะเคลื่อนที่ไวขึ้นเมื่ออยู่กับลมนะครับ เพราะเป็นเรือใบไม่ใช่เรือเครื่อง แต่ต้องระวังนะครับ อาจจะมีการท้อถอยถดถอยบางอย่าง แผนที่วางเอาไว้อาจจะผิดพลาดก็ได้ ไม่แน่ใจในความหมายว่าไงนะฮะ แต่น่าจะประมาณว่าค่าเสื่อมของการเดินเรือหรือเปล่าเงี้ย เหมือนค่าอิทธิพลในการที่ต้องเติมกองทัพเวลาเดินทัพใหญ่ๆนะครับ อาจใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ ต้องดูหน้างานอีกทีนะ ส่วนนี้ก็ระบบเรือแล้วก็ฝ่ายนอร์ทครับถูกรวมเข้ากับโลกของ Bannerlord แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการค้านะฮะสงครามมีเรื่องของการทูตด้วยการสร้างเรือนะครับแล้วก็มีสินค้าใหม่ๆเกิดขึ้นอีกต่างหากนะฮะซึ่งทำให้เมืองตามชายฝั่งสามารถรวยขึ้นได้จากสิ่งนี้ ถ้าพวกเขาสามารถที่จะป้องกันโจรสลัดหรือคนบุกรุกได้อ่าฮะเฮ้ยนี่เจ๋ง ระบบปิดล้อมของกองทัพเรือครับถูกปรับปรุงมาแล้วนำกองเรือทั้งหมดของเราครับไปเป็นบล็อกเส้นทางเอาไว้เพื่อหยุดการส่งเสบียง แล้วก็กำลังเสริมนะฮะถ้าเป็นใน Game of Thrones ก็อะไรนะอัศวินหัวหอมที่ลอบส่งเสบียงกลับเมืองให้ถูกปิดล้อม <laughs> หัวข้อต่อมานะครับนั่นคือ Build Your Fleet สร้างกองเรือของเราเอง player สามารถเลือกเรือจาก 18 ประเภทได้ 18 ลำนี้จะอิงมาจากเรือประวัติศาสตร์ของจริงเรานี่แหละถึงว่าทำไมหน้าตาคุ้นๆจัง ซึ่งแต่ละลำเนี่ยจะมีเอกลักษณ์การควบคุมเรือไม่เหมือนกันนะสามารถปรับแต่งตามความเหมาะสมของคลื่นลมได้ แถมเติมแต่งของบนเรือได้จะมีพวก siege engine cargo hold ใบเรือ หัวพุ่งชนและก็ต่างๆอีกมากมายฮะจะหาได้จากพวก shipyard build หรืออู่ต่อเรือนั่นเอง ซึ่งอู่ต่อเรือเนี่ยจะอยู่แถวเมืองตามชายฝั่งนะครับ แต่ละฝ่ายจะมี town culture ไม่เหมือนกันไง แล้วก็ต้องไปตามหา แถม player ยังสามารถยึดเรือได้เหมือนกันด้วย เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวผมว่าเราอยู่ใน Google ใช่ไหมเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันแปลได้นี่หว่านี่ปั๊บเดียวรู้เรื่องเลย จะได้ไม่ต้องถอดความให้ยากเกินไปนะครับช่วยแปลหน่อยกันละกันนะหัวข้อต่อไปครับระบบอาร์เซนอลหรือว่าคลังอาวุธนะด้วยความที่เป็น DLC ใหม่เนี่ยทรงผมใหม่เคราใหม่รอยสักใหม่สไตล์ชาวเหนือชาวนอร์ทจึงมาให้กับเราครับแถม3 skill ใหม่ก็มาด้วยนำทางกลยุทธ์แล้วก็บริหารจัดการนอกจากนี้ยังมีไอเทมใหม่ๆครับหอกดาบขวานโล่ชุดเกราะเราสายแฟชั่นน่ะเราจะไม่พลาดฟังก์ชันไอเทมพวกนี้ด้วยประการทั้งปวงฮะจะไปตามหาให้เจอเพื่อความเท่ตัวละครต่อไปคือระบบเพื่อนหรือ companion ครับถ้าอยากสู้ทางเรือเก่งๆขึ้นก็ต้องไปหาคนที่มีภูมิหลังทางเรือเก่งๆมาช่วยสู้จะได้ทรงประสิทธิภาพขึ้นนั่นเอง ต่อไปอะไรเนี่ยเรียนรู้เชือกเหรอ learning rope เหรอวะมันก็ดูครึมๆอยู่นะก็น่าจะเป็นเรื่องของภารกิจเสริมหรือไม่ก็เนื้อหาเสริมเนื้อเรื่องเสริมละมั้งครับเพราะนี่เขียนอยู่ว่าภารกิจตามสคริปต์นะและรูปแบบเล่นของ Mount & Blade แบบคลาสสิกครับเรียนรู้การควบคุมเรือของคุณจากนั้นก็นำไปสู่การต่อสู้กับสมาพันธ์โจรสลัดว่ะเฮ้ยเนี่ยจะเป็น main quest ใหม่หรือ side quest ใหม่ก็ได้ครับอย่างน้อยมันก็มีอะไรให้เราทำหรือจุดหมายใหม่นะไม่ตามหาเพียงแค่ธงครับอันนี้มันก็ดูจำเจเกินไปใช่ไหมล่ะภารกิจนี้สมาพันธ์โจรสลัดรอให้เราไปพิสูจน์ทราบอยู่ว่าคืออะไรกันแน่นะขอให้เป็น quest ใหม่เถอะสาธุเลยต้องการความแปลกใหม่นะฮะต่อไปคือหัวข้อระบบเสียงครับอ๋อนี่เหมือนจะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะฮะไม่มีอีกแล้ว เฮ้ยมีคำว่าเรือดังอีทอาร์ตด้วยว่ะ <laughs> เพื่อความสมจริงบนเรือนะครับผมโอเคคุณผู้ชมฮะเชื่อว่าที่เราได้เห็นตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวของตัว DLC เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวตัว DLC เต็มปล่อยมาเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ก็ได้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะโอเคก็เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับ DLC เนื้อหาเสริมนี้คอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะส่วนผมเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยครับว่าผมตื่นเต้นกับมันมากมันมาถูกจังหวะพอดีผมกำลังมองหาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเกมนี้มันแล้วมันก็ประกาศโพ่งขึ้นมาผมนี่ตกใจจริงนะคือมันมาถูกช่วงมากๆนะครับผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับขอเพียงแค่ภารกิจใหม่ๆแล้วก็เส้นทางการต่อสู้แบบใหม่เนี่ยอันนี้คือผมพอใจแค่นี้แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่านี่เพียงแค่เนื้อหาเสริมของภาคเสริมไม่เฉยนะไม่รวมภาคหลักนะครับเห็นว่าภาคหลักเนี่ยก็มีการเพิ่มเนื้อหาใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันด้วยอาจจะไม่ได้เพิ่มพ่วงภาคมากของภาคเสริมนะครับแต่ก็มีเหมือนกันประมาณนึงอย่างเช่นการลอบสังหารตอนกลางคืนนะครับอันนี้ก็เป็นระบบใหม่ด้วย Stealth Kill เท่มากๆแต่ก็โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะมาแจ้งให้ทราบไปเฉยว่าเกมจะมีอัปเดตใหม่เข้ามานะผมส่วนตัวเนี่ยเห็นคนถามเข้ามาเยอะว่าซีซั่นต่อไปมาเมื่อไหร่เนี่ยตอบเลยครับว่ามาอีก2เดือนข้างหน้านี่แหละครับ <laughs> ใกล้แล้วนะรอหน่อยก็แล้วกันนะครับผมแต่ก็ครับยังไงฝากกดไลค์ Subscribe ให้หน่อยก็แล้วกันนะฮะถ้า Expansion ปล่อยเมื่อไหร่เราก็จะไปลุยกันเลยวันนี้เราไปก่อนเจอกันใหม่สงครามคราวหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ